Venus Legacy
หนักอกหนักใจสาวๆมากๆแต่ว่ามันสลายไขมันด้วยไหมคะ
ไอ้ที่พี่พูดมาทั้งหมดมันแย่ลงเลือดใหม่ ไม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับพลอยและพี่หมอหญิงในรายการ Beauty Talk with Morying ค่ะ วันนี้นะคะพี่หมอหญิงมีสาวๆแบบคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเหมือนกันที่อยากจะถามคำถามนี้ และก็มันเป็นเรื่องที่หนักอกหนักใจสาวๆมากๆ
หนักอกหนักใจ
ปัญหานี้คือเรื่องของเซลลูไลท์ค่ะ หรือที่แบบเรียกกันว่าผิวเปลือกส้มเนาะคืออย่างหุ่นแบบพลอยเนี่ยก็มีเซลลูไลท์ค่ะ
ค่ะ รวมทั้งของพี่ด้วยค่ะ พี่ก็มีเซลลูไลท์ใช่
พี่หมอหญิงก็มีเซลลูไลท์
ผอมก็มีเซลลูไลท์ค่ะ
นั่นแหละค่ะ เราจะมีตัวช่วยอะไรบ้างคะที่จะมาช่วยกำจัดเจ้าเซลลูไลท์เนี่ยออกไป
เดี๋ยวก่อนถึงตัวช่วย เดี๋ยวขอทุกคนเข้าใจเรื่องกลไกการเกิดก่อน
อ่าว่าเซลลูไลท์คืออะไร
อ่า ใช่ มันเพื่อที่เราจะได้รู้ว่า อ๋อ มันเลยต้องรักษาแบบนี้ เราเลยต้องป้องกันแบบนี้นะคะ
มันคือไขมันไหมคะพี่หมอหญิง
ไม่ใช่ค่ะ ตัวเซลลูไลท์ไม่ใช่ไขมัน อธิบายให้ฟัง ปกติอันนี้ถือว่าเป็นไขมันละกัน นี่คือไขมันนะคะไขมัน
อ่าฮะ
แล้วก็มีผิวหนังอยู่ตรงนี้ใสๆเนี่ยเป็นไขมัน
อันนี้ไขมันไขมันไขมัน
อ่าไขมัน <laughs> แล้วทีระหว่างไขมันก็จะมีการแบ่งระหว่าง ระหว่างเซลล์ไขมันอ่ะ อ่า เซลล์ไขมัน เซลล์ไขมันอันนี้ผิวหนัง
อ่าฮะเป็นก้อนๆอ่า
อ่า แล้วก็รอบๆเซลล์ไขมันเนี่ยก็จะมีเยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์ตัวนี้มันก็จะเชื่อมระหว่างกระดูกข้างล่าง
อืม
ไปจนถึงผิวหนังข้างบน ไอตัวเยื่อหุ้มเซลล์ตัวนี้พออายุเยอะขึ้นหรือว่าร่างกายขาดน้ำหรือขาดสารอะไรต่างๆที่ทำให้คอลลาเจนสร้างได้น้อยลง
อืม อืม ค่ะ
อ่า มันจะทำให้เนื้อเยื่อที่อยู่ระหว่างเซลล์เนี่ยมันเกิดการดึงรั้งน้องพลอย
ไม่
ทำให้ผิวหนังเนี่ย
ไม่เรียบ
ที่บางลงอยู่แล้วเนี่ยถูกดึงลงมา
อืมอืม
มันก็เลยกลายเป็นคลื่น ทีนี้ถามว่าแล้วมันเกิดจากอะไร ตัวเซลลูไลท์มันมาตามวัยเลยค่ะ อันที่หนึ่งเลย ภาวะเสื่อม พออายุเยอะขึ้นทุกอย่างมันก็ลดลง
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นยังมีเรื่องของฮอร์โมนที่เปลี่ยนไป
อืม
ฮอร์โมนที่เปลี่ยนไปก็จะทำให้เกิดเซลลูไลท์ อื่นๆที่เป็นตัวกระตุ้นก็คือเรื่องของความอ้วนก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะแล้วก็
อืม
การที่ไม่ได้ออกกำลังกาย อันนี้เป็นสาเหตุสำคัญเลย เวลาออกกำลังกายก็จะมีเลือดไหลเวียนไปเลี้ยง
อืม
พอเลือดไหลเวียนไปเลี้ยง อีตัวที่เราว่ามันดึงลงมาเนี่ย มันก็จะมีความอ่อนนุ่ม มีความยืดหยุ่น
อืมอืม
อ่า พอมีความอ่อนนุ่ม มีความยืดหยุ่น มันก็เด้งกลับ พอเด้งกลับมันก็ไม่ดึงรั้งผิวหนังลงมา อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกกำลังกาย
อ๋อ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการกิน
อ๋อ
หลายคนจะมองข้ามการกินอาหารที่เหมือน
อืม
fasting อ่ะ
ค่ะ
คือไม่ได้กินแล้วพอไปกินอาหารที่มีน้ำตาลสูงพีคขึ้นมา
อืมอืมอืม
มันจะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนอินซูลิน แล้วไอ้ตัวฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยมันจะมีกลไกหลายอย่าง
อือหือ
ที่จะไปทำให้ไอ้ที่พี่พูดมาทั้งหมดมันแย่ลง พอมันแย่ลงไอ้ตัวเนี้ยมันก็ดึงรั้งไอ้ตัวไขมันมันก็พุ่งขึ้นมาข้างบน
อ๋อ
อันนี้มันเกิดจากการขึ้นลงของน้ำตาลแล้วก็บางอีก
มันก็เลยกลายเป็นแบบเปลือกส้มขึ้นมา
ถูก มันก็ไม่รัดแน่นตึงใช่
แล้วมันทำให้เราแบบไม่มั่นใจเนาะบางทีแบบบางส่วนยิ่งส่วนที่แบบว่า
ถูกค่ะ ต้นขา
อ๋อแล้วรู้สึกว่ามันผิวมันไม่เรียบเนียนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เนี่ยแหละคือเจ้าเซลลูไลท์นะคะสาวๆและตัวช่วยล่ะคะพี่หมอหญิงมีตัวอะไรที่สามารถช่วยกำจัดเซลลูไลท์ออกไปได้บ้าง
<chuckles> อ่า
กำจัดเซลลูไลท์ออกไปได้บ้าง
ค่ะ เมื่อกี้ที่ที่พี่พูดไปก็คือว่าถ้าเป็นระดับของที่อธิบายทางกลไกทางโครงสร้างร่างกายมนุษย์เนี่ยนะคะ ก็คือว่าเซลลูไลท์เกิดจากเลือดมาเลี้ยงน้อยลง
ค่ะ
ความยืดหยุ่นลดลง
อืม
ผิวบางลง ไขมันเกิน เราก็มองหาว่าเฮ้มีเทคโนโลยีอะไรล่ะ
อืม
ที่สามารถทำแล้วตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเลย
อืม
อ่านั่นก็คือเทคโนโลยีที่ได้รับการรับรองให้ใช้ในการรักษาเซลลูไลท์นะคะ
อืม
ก็คือเทคโนโลยี อาร์ เอฟ มาอีกแล้ว
อ
อาร์ เอฟอ่าซึ่ง
ื ม
อาร์ เอฟ ที่ได้รับการรับรองก็มีหลายยี่ห้อนะคะ มีอาร์
ค่ะ
เอฟ แบบหัวเดียว อาร์ เอฟ แบบสองหัว สามหัว แล้วก็มีหลายหัว
อือหือ
ตอนนี้อย่างที่หลายๆท่านก็รู้จักกันก็คือ อาร์ เอฟ หลายหัว หรือเรียกว่า Multipolar ที่ชื่อ Venus Legacy
อ่า
อ่า ตัวนี้ก็คือจะเป็นลักษณะการทำคือเอาไปนวดค่ะน้องพลอยนวด
อ่าอันนี้พลอยเคยทำ
<laughs>
ใช่แล้วมันสบายด้วยเพราะว่ามันอุ่นๆร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย
สบายใช่ ใช่ รีแลกซ์ทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวด้วย
อื
ใช่ค่ะ เอาไปนวด
ม
พอนวดเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดเป็นความร้อน ตัวนี้ก็จะกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดี
อืม
เกิดการสร้างเส้นเลือดใหม่
แต่ว่ามันสลายไขมันด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะ ตัวนี้คือจะทำให้ไขมันที่มันหลวมๆจากอายุที่เยอะขึ้น
อ๋อ อืมอืม
กระชับเข้ามา
อื
หดตัวเข้ามา
ม
แน่นเหมือนไขมันเด็ก
อ
อ่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจะทำให้ผิวที่บางฟูขึ้น
ืมอืมอืม
จะทำให้ตัวไอตัวที่มันดึงรั้งพังผืดดึงรั้งลงมาเนี่ย
ค่ะ
เกิดการยืดหยุ่นและคลายตัวออก แล้วทำให้เลือดมาเลี้ยงมากขึ้น
อ่า
มีความชุ่มชื้นมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเซลลูไลท์ก็จะดีได้
แล้ว Venus Legacy เนี่ยใช้กับบริเวณไหนได้บ้างคะ
ค่ะ สำหรับตัว Multipolar อาร์ เอฟ หรือว่าตัว Venus Legacy ตัวนี้ค่ะ ก็คือตรงไหนที่ผิวเราเริ่มมีไขมันหลวมๆออกมาละเริ่มมีผิวไม่แน่นทำได้หมดเลย
อือฮะ
เพราะว่ามันแยกทำหัวก็ได้ ทำหน้าก็ได้ อย่างเช่นทำเหนียง อันเนี้ยน้องๆวัยรุ่นก็นิยมกัน แล้วก็ทำแก้มป่องให้ดูแบบตึงกระชับขึ้นนะคะ
อืม อื
นอกจากนั้นสำหรับ
ม
body ก็จะเป็นทำต้นแขนที่แบบไม่แน่นไม่
อืม
firm ให้กระชับขึ้นนะคะ
อือฮึ
หน้าท้องที่แบบเริ่มไม่กระชับก็ทำให้กระชับขึ้น ส่วนตัวเซลลูไลท์เองที่มักจะเกิดก็คือบริเวณ
ค่ะ ขาตรงตรงเนี้ยตรงแถวแถวเนี้ยอืม
ขา ทั้งหมดเลยใช่ <chuckles> ตรงเนี้ยเหมือนกัน ด้านหน้าก็มีต้นขาทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือสามารถเกิดได้ รวมทั้งตรงบริเวณสะโพก
อ่า
ที่สูงขึ้นไปหน่อยก็เกิดได้ น่องก็ทำได้ บางคนมีเซลลูไลท์ที่น่อง ก็คือทำได้ทุก area
อืมก็จะทำให้แบบสาวๆมั่นใจมากขึ้นเวลาใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ ใช่บางทีเราใส่กางเกงขาสั้นหรือกระโปรงอย่างเงี้ย
เออจริงๆก็อาจจะไม่ได้มีคนมาส่องเธอขนาดนั้นแต่เราก็รู้สึกรู้ตัวเองไงว่ามันแบบมีผิวที่มันแบบเป็นเซลลูไลท์อยู่อะไรอย่าง
แต่การรักษาเซลลูไลท์ค่ะน้องพลอยต้องทำต่อเนื่องเพราะว่าร่างกายต้องใช้เวลาในการสร้างไม่ได้ง่ายใช่
อืม ใช่สร้างคอลลาเจนหรือสร้างอะไรเนี่ยมันก็จะต้องใช้เวลา
อีลาสตินใช่สร้างเส้นเลือด
เออ แล้วต่อเนื่องเนี่ยคือควรจะบ่อยแค่ไหนคะอยากจะไปทำตัว Venus Legacy เนี่ยต้องทุกสัปดาห์หรือว่ายังไงคะ
อืม ค่ะถ้าแนะนำก็คือให้ทำทุกสัปดาห์ ห้าถึงเจ็ด
อืม
วันครั้งหนึ่งนะคะก็ทำไปแล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าเป็นเซลลูไลท์ระยะไหนมันจะมีระยะอีกถ้าเป็นระยะนิดหน่อยก็ทำไม่กี่ครั้งระยะศูนย์ระยะหนึ่งเนี่ยก็อาจจะทำแบบห้าครั้งสิบครั้งนะคะแต่ถ้าเป็นระยะที่แบบเริ่มสามเริ่มสี่ละอ่าอันนี้หมอจะประเมินอีกทีว่าเป็นระยะไหนอันนี้ก็อาจจะทำจำนวนครั้งที่มากขึ้นแต่ไม่มีตัวเลขที่ตายตัวเพราะว่าสาเหตุการเกิดเซลลูไลท์ก็คืออย่างที่พี่พูดไปตอนแรกมันมีหลายสาเหตุ
อืม อา อืม เยอะขึ้นอืม ค่ะ อา
อ่าถ้ากรณีที่คนไข้ที่เป็นน้อยดูแลตัวเองดี
อืม
ฮอร์โมนดีไลฟ์สไตล์ดีออกกำลังกายด้วย
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยอาจจะทำน้อยครั้ง
เราก็จะยิ่งเห็นผลอย่างที่บอกคือไม่ว่าเราจะมีเครื่องมือที่แบบมาช่วยเราดีแค่ไหนตัวเราเองก็ต้องช่วยตัวเองควบคู่กันไปด้วยเนาะคะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องถูกต้อง
แล้วพออยากจะรู้ว่าถ้าเรากำจัดเจ้าเซลลูไลท์ออกไปแล้วเนี่ยใช้เครื่องมือตัวนี้ช่วยไปแล้วแล้วมันจะกลับมาอีกไหมคะ
โอเคถ้าสมมติโดยปกติแล้วเนี่ยอันนี้คือ process เกิดจากการแก่นะคะพูดตรงๆคือเกิดจากการเสื่อมการแก่ตรงนี้เพราะฉะนั้นกลับมาได้แน่นอนแต่ถามว่ามันจะกลับมาหรือไม่อันนี้ขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเอง
ค่ะ อืม อืม
ถ้าสมมติเราดูแลตัวเองกินอาหารที่มีประโยชน์กินน้ำตาลน้อยออกกำลังกาย
อืม
พักผ่อนให้เพียงพอฮอร์โมนสมดุลโอกาสที่จะกลับมาก็น้อยหมอเจอหลายคนที่ทำไปแล้วแล้วเขาดูแลตัวเองดีอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ก็ก็ไม่ได้กลับมาหรือบางคนอาจจะแบบทำไปแล้วตอนนี้อีกสามปีโอเคพออายุเยอะขึ้นหนักๆละสามปีโอเคมันก็กลับมาบ้าง
อ๋อ อืม มันก็ถึงเวลาของมันเวลาเวลาอันสมควรของมันอะไรแบบนั้น
อ่ามันก็ถึงเวลาของมันถูกต้อง <laughs> ใช่อย่างตัวหมอเองก็ทำเมื่อประมาณสามปีที่แล้วทำประมาณสิบครั้งอะค่ะสิบรอบก็ดีขึ้นเลยแล้วก็ผ่านมาสามปีมันมาอีกแล้วตามวัยมันไม่ได้ออกกำลังกายด้วยน้องพลอยเออไม่ได้ออกกำลังกาย
อ๋ออืม อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นคืออย่างพลอยว่าล่ะค่ะคือดูแลตัวเองควบคู่กันไปด้วยก็คือมีเครื่องมือดีๆเป็นตัวช่วยแล้วแต่เราเองก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยต้องเลือกทานเลือกกินออกกำลังกายดีๆนะคะยังไงก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะฝากให้กับสาวๆนะคะหวังว่าจะได้ความรู้กันอีกเช่นเคยนะคะ
อือฮึ ค่ะ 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 <laughs>
วันนี้ยังไงเดี๋ยวเราสองคนลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ
อ่าวันนี้ให้พี่หมอหญิงฝากดีกว่าแฟนๆแฟนคลับพี่หมอหญิงก็เยอะมากเลยนะคะเขาจะได้อ่าช่วยมากดอะไรกันบ้างคะ
อ้าว <laughs> อ่า <laughs> กดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะจำได้แล้ว
อ่ากดกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะติดตามกันเข้ามาวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ